มีอะไรครับจ่าลังดันตะวันเลย
อ๋อสกัดจับพวกมอเตอร์ไซค์คนร้าย มีอะไรผิดสังเกตบ้างไหม
อ๋อไม่เห็นครับจ่าพอดีผมเพิ่งออกไปจากบริษัทอะ
แล้วจะไปไหนอ่ะ
จะไปส่งของให้เสียน้อยอะอะไร10 ล้อครับจ่า ไปแล้วครับจ่าพอดีผมรีบ
เดี๋ยว ท้ายรถมีอะไรอ่ะ ลงมาเปิดให้ดูหน่อยดิ
ไม่มีอะไรหรอกครับผมแค่ขนอะไร10 ล้อ
ขอตรวจแป๊บเดียว ลงมาเปิดให้ดูหน่อย ทดลอง
ขณะนี้เกิดเหตุรถกระบะหมายเลขทะเบียน3 ว 8235ได้ทำการแหกด่านท้ายบ้านมีพฤติกรรมน่าสงสัยขอกำลังเสริมสกัดจับด่วน
ขอกำลังล้อมพื้นที่ด่วน ซูลู11ถึงซูลู กำลังจะถึงดีซี ไปเจอที่จุดนัดพบ
ถึงที่หมายแล้วครับหัวหน้า
เขาบอกให้เองตะโกนเรียกน้องชายตัวแสบของแอลมา ตายเถอะมึง ตามมันไป
ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าคลิปจากละครเรื่องสารวัตรใหญ่คลิปไหนเป็นคลิปยอดนิยมที่มียอดวิวถล่มทลายสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งที่ช่อง YouTube ของผมตอนนี้เรามาทบทวนอันดับที่ 10 ถึงอันดับที่ 2 กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
Number 10.
Number 9.
Number 8.
7.
Number 6. 5. Number 4. Number 3. Number 2. Number 1.
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการจงใจเผา เพื่อบีบบังคับให้เจ้าของที่ดินยอมขายที่ให้กับผู้มีอิทธิพล เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายสิบปีแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่สภ.พระลานอย่างเดียว แต่เป็นปัญหาที่เกิดทั้งเมืองไทยทั่วประเทศเกษตรกรถูกข่มขู่ บีบบังคับให้ต้องยอมขายที่ดินให้กับผู้มีอิทธิพลด้วยความจำใจ
เดี๋ยวแล้วก็มีหลักฐานหรือเปล่าฮะ ไอ้ที่คุณว่าเกษตรกรโดนบีบบังคับเนี่ยทำไมคุณไม่ลองคิดดูอีกแบบหนึ่ง ว่าบางทีพวกเขาอาจจะ อยากเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนก็ได้ ฮะ
ขออนุญาตครับท่าน นี่ครับ นี่เป็นหลักฐานคำร้องทุกข์ของเกษตรกรจำนวน 96 ราย ล้วนแล้วแต่เป็นการร้องทุกข์เรื่องการถูกบีบบังคับขายที่ดินทั้งนั้น
คุณใหญ่ คุณใช้คำว่าขายมาหลายครั้งแล้วนะ ถามจริงเถอะ เกษตรกรของคุณเนี่ย เป็นเจ้าของที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมายจริงหรือเปล่า
ใช่ แล้วคุณรู้หรือเปล่าฮะว่าที่ดินในพระลานเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนทั้งนั้น
ผมทราบครับ และผมก็ทราบด้วยว่าที่ดินของสภ.พระลาน และที่ดินของที่ว่าการอำเภอ ก็อยู่ในเขตของป่าสงวนด้วยเช่นกัน ถ้าจะเอาเรื่องกฎหมายมาอ้างก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละครับ แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าชาวบ้านเขาอาศัยอยู่ในที่ดินนั้นตั้งแต่ก่อนมีการประกาศเป็นเขตป่าสงวน
ข้างในเป็นยังไงบ้างครับผู้กอง
ดาบ สารวัตรใหญ่กำลังพูดถึงเรื่องอำเภอพระลานอยู่นะ
ทำไมล่ะครับ ก็แกอยู่พระลาน แกก็ต้องพูดเรื่องพระลานสิครับ
ผมหมายถึงแกกำลังพูดถึงชาวบ้านพระลาน โดนบีบบังคับให้ขายที่ดินอยู่
แต่ภายใต้กฎหมาย ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน คุณจะมาเลือกปฏิบัติเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมันไม่ได้
แต่ถ้าเราปล่อยปัญหาไว้โดยไม่แก้ความขัดแย้งก็จะรุนแรงมากขึ้น คดีฆ่ากันตายก็มีมากขึ้น และผมเชื่อว่าอีกไม่นาน ชาวไร่ชาวนาเขาก็จะรวมตัวกันมาตอบโต้โดยใช้วิธีที่รุนแรง
ก็ถ้ามันมีความรุนแรงคุณก็ระงับเหตุสิ การฆ่ากันตายนะมันเป็นคดีอาญามันเป็นความผิดทางอาญา แต่คุณน่ะ จะมีความผิด ฐานเป็นเจ้าพนักงาน <laughs> แต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
ถอยไป อย่าเข้ามานะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนนะดาบนรินทร์ ที่นี่เป็นห้องประชุมของผู้ใหญ่ แกอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
ที่ประชุมผู้ใหญ่นี่แหละดี สิ่งที่ผมพูดไป ผู้ใหญ่จะได้ยินสักที ผมร้องเรียนเรื่องนี้มานานมากแล้ว แต่ก็ไม่มีใครทำอะไร
ไอ้นรินทร์ แกมันตำรวจชั้นผู้น้อย แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอะไรในห้องนี้ หรือแม้แต่จะมาทำอะไรในห้องนี้เป็นอันขาด ออกไป ไปสิ
เฮ้ย
อืม
สิ่งที่สารวัตรใหญ่พูดไปทุกอย่าง มันเป็นความจริง ชาวไร่ชาวนาที่พระลานกำลังถูกไล่ ถูกบังคับให้ออกจากที่ดินที่เป็นสมบัติของตัวเอง ตามกฎหมายแล้ว พื้นที่ของพวกเราเป็นเขตป่าสงวนก็จริง แต่อย่าลืมนะครับ ว่าตั้งแต่ประกาศเป็นเขตป่าสงวนไป ทางการก็ให้พวกเราอยู่อาศัย ให้พวกเราใช้ทำมาหากินมาหลายสิบปี จนตอนนี้มันเป็นชุมชน เป็นเมือง เป็นโรงพัก เป็นที่ว่าการอำเภอ แต่พอมันเจริญขึ้น ก็มีพวกกลุ่มทุนมาบีบบังคับให้พวกเราออกไป ถ้าผู้รักษากฎหมาย จะอ้างแต่กฎหมายโดยไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ผมขอถามนะครับ มันยุติธรรมไหม?